ครับส่วนทางนี้ก็ เป็นธุรกิจมืดนะครับ เผาถ่านครับ เอาฟืน ไม้จากที่ตัด ถางสวนจากข้างบนลงมานะครับที่ปลูกต้นไม้ก็เยอะมากนะครับ นู่นเลย กองเท่าภูเขาเลยครับ เอาขึ้นไปแล้วนะครับ เตาหนึ่งนะครับ ก็ประมาณสิบห้ากระสอบนะครับ ก็ว่าจะมากองเอาน้ำส้มควันไม้นะครับแต่ว่า แต่ก็ยังไม่ได้ทำนะครับ เอาน้ำส้มควันไม้ไว้ใช้นะครับ ไว้ใช้รดผัก ใส่ต้นไม้นะครับป้องกันแมลง ก็เป็นการประหยัดไปอีกทางนะครับ น้ำส้มควันไม้ก็ขายกันแพงมากนะครับลิตรหนึ่งเจ็ดสิบแปดสิบบาท ถ้าใครเผาถ่านก็สามารถลองเอาไว้ได้นะครับเอาไว้ใช้ ดูครับ เผาครึ่งปีไม่รู้จะหมดหรือเปล่าครับวันนี้ <laughs> เยอะมากเลย ก็เตาถ่านตัวนี้ก็จ้างเขาขุดนะครับ ในราคา หนึ่งพัน บาท ก็ทั้งขุดแล้วก็ ปั้นเตาให้นะครับแล้วก็ เอาฟืนลงให้ด้วยเตาแรกนะครับ ก็คุ้มนะครับ หนึ่งพัน บาท